หากลุ่มยังไม่เจอเลยนี่คุณเป็นอะไรทำไมมาลองให้คนเดียวฉันโดนเพื่อนทิ้งไม่เป็นไรมาเป็นเพื่อนกับเราก็ได้นะว่าแต่เธอสนใจเข้าคลุมเราไหมสนใจสิอันเธอรอฉันแป๊บหนึ่งนะฉันขอไปทาพเพื่อนก่อนเดี๋ยวฉันชวนนะ อืมว่าแต่แพนชีปเป็นนักเป็กๆนะใช่ๆฉันว่านั้นไปไหน,นมาหรอก็แค่ไปหาเพื่อนเล่นๆนะ่ะเขาขอเข,อขอ้ากลุ่มเหรอด้วยทุกคนโอเคไหมได้สิแล้วเธอาำได้อยู่แล้วสวัสดีนะทุกคนฉันชื่อพรีงั้นเรามาแนะนำตัวให้พรีรู้จักกัน พีชจะได้รู้จักเรามากขึ้นสวัสดีเราชื่อฟุริติสวัสดีฉันเชืมม่อมาเมียวทุกคนน่าจะรู้จัจกกันแล้วเราไปเล่นเกมกันไหมแอปลายมา,ามิทรีทูป,ปาปาเฮาเกมทุกคนได้อะไรอ่ะเนื่นองนี้ต้องบอกได้เราฟ้าตีไม่โดนสกิลหายเสร็จฉัน เก็บหมดก็ยังเลยนะืมใช่ใช่เก็บหมดเรียบัดกลุกควินมาเมียวตึงป้าตึงมาตึงมาแต่พี่จึงกว่านะเออแล้วทำไมไม่ยิงตั้งแต่เล็ก๋อเอ็กก่อนฮ่าฮ่าฮ่าสนุกมากๆเลยแหละทุกคน เออทุกคนเมื่อมีพีเข้ามาในกลุ่มเนี่ยมันดินทาให้กลุ่มเราสุดใสมากขึ้นเลยนะทุกคนเรามาสัญญากันดีกว่าเราจะ,จะเป็ียนกันตลอดไป,ไป